ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามสายๆครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง Street Food on Tour นะครับ วันนี้ก็ได้นำเมนู ซีฟู้ดแบบซีฟู้ดออกทะเลกันนะครับผม เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเมนู หอยแมลงภู่ครับผมตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผมนะฮะ ไปซื้อมาเมื่อวาน ตัวขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าโลเท่าไหร่ครับ นะครับ ใส่บักเอฟเลย โลละ40 บาทครับผมก็เลยจัดมา2 โลนะครับเอาไว้มาทำแกงคั่วด้วยนะครับ วันนี้ก็จะทำหอยแมลงภู่อบใบ โหระพาครับผมนะครับส่วนประกอบนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับผม ส่วนประกอบก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมไทยนะครับผม ถ้าไม่มีกระเทียมไทยใช้กระเทียมเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับผมแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ให้ความหวานแบบชุ่มๆเหมือนกัน แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับผม วันนี้จะใช้2สีเลยเพื่อให้ตัดกันนะครับ เพื่อให้สีของน้ำจิ้มของเราได้สวยงามยิ่งขึ้นจะไม่เขียวอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็รากผักชีแล้วก็ต้นใส่ทั้งต้นเลยนะครับผมหั่นๆใส่ทั้งต้นเลยแล้วก็มีมะนาว นะครับ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยครับผม ครับเพื่อนๆเราก็จะมาลงมือทำกันเลยนะครับผมเราก็จะตั้งกระทะเรียบร้อยเราก็จะใส่ เอาหอยลงไปเรียงนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเอาโหระพานะครับ มาวางคมอีกทีหนึ่งนะครับผม ล้าง <laughs> กระดาษยังติดอยู่เลยล้าง <laughs> โอ้โห เอาวางใส่ไปเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับผม เพื่ออาศัยไอน้ำนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจุดแก๊สกันครับผม แล้วก็ปิดฝาครับผม เราจะอบหอยไว้แบบนี้ประมาณ 4-5 นาทีนะครับผม แล้วก็ จะมาเปิดดู ครับเพื่อนๆครับผมในระหว่างที่เราอบหอยแมลงภู่อยู่นะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับเรียบร้อยรวดเร็วทันใจส่วนประกอบต่างๆก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มีน้ำต้มสุกใส่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเจือจางความเข้มข้นนะครับเนาะ โอเคครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วครับผมเราก็จะมาเปิดดูหอยกันนะครับ ว้าว ใส่ใบโหระพาแค่2ยอดหอมมากเลยครับผม โอเคครับตอนนี้หอยอ้าแล้วนะครับแสดงว่าสุกแล้วเนาะ เราก็จะไปจัดแต่งใส่จานให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม ครับผมเพื่อนๆครับผมก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับผม เป็นเมนูซีฟู้ดที่น่าอร่อยมากนะ หอยอบโหระพานะครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำตามวิธีที่ ผมแนะนำได้นะครับผม เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆนะครับผมนะฮะ เราก็ต้องทำความสะอาดหอยให้ดีด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับเมนูนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนเจอกันใหม่เมนูหน้าครับผม โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับไปก่อนครับผมสวัสดีงามๆครับ